สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะ จิ๊กซอว์แสนสนุกของเราวันนี้แม่ก็ได้จิ๊กซอว์จากดิสนีย์มานะคะ ตัวนี้ก็คือ มิกกี้เมาส์กับโดนัลด์ดักนะคะ นี่ค่ะ ทั้งหมดมีจำนวน ยี่สิบห้า ตัวนะคะ ตัวนี้เรามาเริ่มต่อกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ วิธีต่อจิ๊กซอว์แม่แนะนำก่อนเลยนะคะ เราต้องหาขอบออกมาก่อนนะคะเด็กๆหาขอบออกมาให้ได้เยอะที่สุด แล้วก็พอเราหาขอบออกได้แล้วใช่ไหมคะ เราก็เริ่มดูสีค่ะ สีตัวไหนที่มันเชื่อมต่อถึงกันได้ เราก็ค่อยๆต่อกันไปเลยนะคะ แต่วันนี้จิ๊กซอว์ตัวนี้ง่ายนะคะ อ่า ตัวนี้มี ยี่สิบสี่ ตัวนะคะ ไม่ใช่ ยี่สิบห้า ตัว ขอโทษด้วยจ้า ยี่สิบสี่ ตัวค่ะพอแม่หาขอบออกมาแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาเริ่มต่อกันเลยค่ะเด็กๆ เราเริ่มจากเท้าของมิกกี้เมาส์ก่อนนะคะ เราได้เท้าแล้ว เราได้มือแล้วค่ะ แล้วก็หากันไป พอเราหาไม่เจอเราก็ไปต่อท้องฟ้ากันก่อนเลยนะคะนี่ค่ะ เราก็ค่อยๆหากันไปนะคะ แล้วก็ต่อท้องฟ้าลงมาเลยนะคะ อ่า ได้แขนแล้ว อ่า เริ่มจะสำเร็จแล้ว ได้แขนของโดนัลด์ดักแล้วนะคะ นี่ค่ะ ได้ขาแล้วด้วย ว้าวว้าวว้าว ได้ขอบแล้วค่ะ อีกนิดเดียว ขอบก็จะเสร็จแล้วค่ะขอบเสร็จแล้วจ้า นี่ค่ะ พอเราได้ขอบเสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็มาดูสีเลยจ้า มาดูสีว่าสีจะเป็นสีตัวไหน แล้วก็มาดูที่รองเท้ามิกกี้เลยไหม นี่ค่ะ ได้เท้าโนโดนัลด์ดักใช่ไหม ไอเป็ดตัวนี้เขาเรียกอย่างนี้ใช่ไหม แม่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ แม่ไม่ค่อย แม่อยากจะบอกว่าแม่ไม่ค่อยรู้จักตัวการ์ตูนเท่าไหร่นะคะแต่แม่ก็อยากมาทำคลิปให้เด็กๆได้ดูเพื่อผ่อนคลาย นี่ค่ะ เราก็ค่อยๆต่อนะคะ นี่ค่ะ ตัวสุดท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ทั้งหมดเป็นจิ๊กซอว์ ยี่สิบสี่ ตัวนะคะ ตัวนี้เป็นของดิสนีย์ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ